ศิลปินแห่งชาตินะคะ แม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ ปัจจุบันท่านอายุ 85 ปีแล้ว แล้วก็ล่าสุดนะคะ คนในวงการลูกทุ่งเนี่ยส่งกำลังใจให้แม่รัวๆ หลังจากมีเปิดภาพล่าสุดค่ะ แม่ผ่องศรีที่ร่างกายผอมลงมากค่ะ ทางคุณเจนภพ จบกระบวนวรรณค่ะ บอกว่าแม่ผ่องศรีป่วยหนัก น้ำหนักลงเหลือแค่ 20 กิโลเท่านั้น จึงต้องทำการแอดมิดด่วนค่ะ เพราะร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรง งดเยี่ยม งดรับโทรศัพท์เด็ดขาด ถ้ารักแม่ผ่องศรีแค่ส่งกำลังใจก็พอค่ะ
แน่นอนหลายคนเนี่ยคือเป็นห่วงแม่ผ่องศรีว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าร่างกายของแม่เนี่ยฟื้นตัวด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์คือตอนนี้แม่น้ำหนักแค่20โลถ้าเกิดว่ามีเนื้อมีหนังมากกว่านี้ทำน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้คุณหมอก็จะมีการทำการรักษาตามขั้นตอนต่อไปนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะให้แม่ผ่องเนี่ยได้กลับบ้านได้เอายังไงก็ทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจให้กับแม่ผ่องนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยเป็นห่วงแม่ผ่องจริงๆนะคะเที่ยงบันเทิงสดก็เช่นเดียวกันนะคะส่งกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ